แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณศักดิ์ศรีนิพา คุณปกป้อง คุณภัสและคุณสายฟรี V8 มาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากันอีกแล้ว ครั้งที่แล้วเราได้ดูGranblue สายไนโรสไปแล้วใช่ไหมจริงๆมันมีอีกสายหนึ่งออกมาครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ได้จะเป็นเหมือนในโลกจริงหรอกที่มันจะเก่งเวอร์ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายเดี๋ยวเราไปคุยถึงเรื่องนี้กัน ก็คือ Granblue สายเจ็ดน้ำครับหรือ Seven Sea นั่นเองอ่ะไปดูกันเลย ก็ พอเราพูดถึง Seven Sea นะครับ ขออนุญาตเล่าก่อนนะ ในการ์ดจริงกับใน Zero นะครับ ในการ์ดจริงเนี่ย Seven Sea จะมีหลักๆอ่ะพอเริ่มขึ้นสายมันจะมีหลักๆ 2 สาย ก็คือ Seven Sea อันแรกเนี่ยจะเป็น Seven Sea ในส่วนของ deck มะเร็งนะครับ deck มะเร็งเนี่ยก็คือตัว deck มัน van เราจะยืนเป็นเกรด1แล้วก็จะเสกเกรด2ลงมาไล่ตีเขา เขาจะไม่สามารถใช้พวกตัวอะไรนะซีบีดหรืออะไรก็ตาม stride ได้แล้วเขาก็จะตายถ้าใครเล่นพวก deck ที่ติด Gen Break นะครับ ถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเหี้ยได้เลยตอนนั้น เพราะว่าในส่วนของตัว deck ทั้งหมดเนี่ยราคาการ์ดรวมกันเนี่ยมันแทบจะตกใบละ 10 บาทเลยมันใช้ common เยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น Seven Sea ของสายกัปตันไนมิสนะครับ ซึ่งแน่นอน Seven Sea กับสายกัปตันไนมิสเนี่ยมันก็จะเป็นสายที่เล่นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเล่นเป็นแบบปกติ ตัดมาใน Zero ครับ สายมะเร็งเราทำไม่ได้อยู่แล้ว ถามว่าทำไมในสายมะเร็งเราถึงทำไม่ได้ เพราะว่าใน Vanguard Zero มีกฎข้อบังคับก็คือว่าใครขึ้นเกรด3แล้วฝั่งตรงข้ามยังไม่ขึ้นก็ตามเนี่ย เราสามารถใน turn ต่อไปเราสามารถ stride ได้เลย จะไม่เหมือนการ์ดจริงที่ทั้งสองฝ่ายต้องขึ้นเกรด3ก่อน หรือว่าต้องแบบฝ่ายหนึ่งต้องฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด2แล้วฝั่งเราเป็นเกรด3ฝั่งตรงข้ามไม่ยอมขึ้นเกรด3เนี่ยใช้ C B stride ได้ จะต่างกันที่ตรงนี้นะครับ ก็เลยในชุดเนี้ยเราเลยจัดเป็น Seven Sea ซึ่งเป็น Seven Sea แล้วก็พอเริ่มจัดและจัดเสร็จปุ๊บก็เพิ่งมานึกได้ว่าอ้าวชิบหาย Seven Sea ยังไม่ออก ยังไม่ออกอะไรล่ะ Seven Sea ยังไม่ออก stride ครับ กับเกรด3อีกตัวหนึ่งออกมา ซึ่งจริงๆ ชุดนั้นมันควรจะมาก่อนชุดนี้ ชุดนั้นมัน FC มันควรจะมาก่อนชุดนี้ แต่ชุดนี้คือโอเคอะอย่างนั้นเราก็จัดตามที่มันมีไปแล้วกันเป็น Seven Sea ครับ ตัวเริ่มนะครับ จริงๆ ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มไม่ได้นะสำหรับการ์ดจริง เพราะว่ามันไม่มี text Forerunner นะครับเขาก็จะใส่ไว้ใน deck 4ใบแต่อันนี้มันใส่ไว้ใน deck ไม่ได้เลยขอมาใส่ตรงนี้เป็น Seven Sea เหมือนกันครับแอปอะไรนะแอปแอปพลีติกนะครับไนท์รันเนอร์หรือเรียกว่า Night Runner แหละ text Forerunner ช่างมันจะมี text จาก drop zone ครับ เมื่อเริ่มต้น main phase เนี่ย ถ้า Vanguard ติด Seven Sea counter blast 1นะครับ เอาการ์ดจาก top deck 4ใบอ่ะลง drop นะครับ แล้วก็ call ตัวมันเองอ่ะนะครับ ในสภาพ rest เนี่ย ลงมาบนสนามเมื่อจบ turn retire ตัวมันเองทิ้งนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นการหาตัวเล่นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาที่ตัวของเกรดหนึ่งกันนิดนึง เกรดหนึ่งก็จะมี PGG ครับ4เอาไว้หงาย dam เลย อันนี้ชัวร์ๆเลย แล้วก็จะมีแบนชี่ครับหนึ่งอันนี้เผื่อได้ชุบมาเผื่อต้องการมือจั่ว แต่หลักๆก็จะมีพวก Seven Sea ทุกตัว deck มันคิดง่ายๆ ใส่ Seven Sea ให้ครบทุกตัวนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Night Call ครับนะ มี text ใน drop zone ครับ ถ้า Vanguard เราติดชื่อ Seven Sea retire การ์ดที่ติดชื่อ Seven Sea หนึ่งใบ call ตัวมันเองนะครับนะที่ไม่ retire ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวมันที่ไม่ได้ชื่อนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ call ตัวมันลงช่อง rear guard ก็คือมันกันเล่นไปมันก็จะเล่นกับ Night Runner นั่นแหละ ซึ่ง Night Runner อาจจะไปโม่โดนมาแล้ว Night Runner ลงมาในสนามนะครับ แล้วก็เอาตัวมันลงมา อะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมี Witch Doctor of the Seven Sea นะครับ ตัวนี้มี text นะครับrest ตัวมันเองเปิดการ์ดจาก top deck เนี่ยเอาลง drop zone ถ้าการ์ดติด Seven Sea ให้ call การ์ดใบนั้นน่ะที่เกรด มากกว่านะครับ เอ้ยเกรดโอเคเกรดมากกว่าการ์ดใบอื่นเนี่ยจาก drop zone ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ แล้วก็จบ turn retire ทิ้ง อันนี้ก็ถือว่าเอามา call เล่นแล้วก็เล่น คือหลักๆอ่ะ มันต้องมีหลุมไง Night Runner มาเลยเก่ง แล้วก็มาที่เกรด2ครับ เกรด2ก็จะเป็นพวก Slash Shade Slash Shade มี text จาก drop zone เหมือนกัน counter blast 1เมื่อโจมตี ถ้า Vanguard เราติด Seven Sea เมื่อโจมตี counter blast 1 retire rear guard เกรด1หรือสูงกว่าที่ติดชื่อ Seven Sea 1ใบครับ call มันลงมาได้ ถ้า Vanguard เราตีปุ๊บไอใบเนี้ยก็สามารถกระโดดกลับมาช่วยตีได้ทำ wave ได้ครับ ช่วง5 5ฝั่งตรงข้าม4 5 dam แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเก่งอยู่นะ ใบต่อมาครับ ใบนี้จะเป็น text ในช่อง rear guard เมื่อ Seven Sea ใบอื่นนะครับลงช่อง rear guard จาก drop zone unit มันจะบวก 2,000จนจบ turn ก็เป็นใบปั๊มพลัง แล้วมี text จาก drop zone นะครับทิ้งการ์ดที่ติด Seven Sea 1ใบ call มันลงช่อง rear guard ได้ หลักๆก็เอาแม่งลงให้ได้อะนะครับ แล้วก็จะมีตัววิสอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มี text ในช่อง rear guard เมื่อลงถ้า Vanguard ติด Seven Sea counter blast 1 call การ์ดจาก drop zone 1ใบลงมาบวก 5,000 จบ turn ก็ retire ทิ้ง คือไอ้พวก retire เนี่ย retire retire เนี่ยมันอาจจะมันเอาลงมาก่อนได้ แล้วมันก็เอามาเล่นกับตัวนี้ แล้วเราก็กิน retire ตัวนั้นทิ้งเพื่อโดดตัวนี้ลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี King Serpent ครับ1 Strike ก็ยังไม่มีอะไรมากคือ มันจะเป็นเกรด3ที่ไม่ใช่ Strike เป็น heal 4ครับ แล้วก็มี Night Snow 1 Night Snow เอามากระโดดทำ superior ride เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราใส่ไอตัวของ Night Mist ไป4ใบ Night Mist ก็เป็น Lord of the Seven Sea นะ ตัวนี้คือ Seven Sea ตัวแรก ๆ เลย แล้วก็จะมีตัวนึงที่ติด Seven Sea ครับ มี text จาก drop zone เหมือนกัน เมื่อ Vanguard เราโจมตี counter blast 1 retire การ์ดเกรด2หรือมากกว่าที่ติด Seven Sea นะครับ call มันลงมาได้ อันนี้ไว้ทำ wave แค่นั้นเอง คืออย่างที่บอกจริงๆอ่ะสล็อตตรงเนี้ยมันไม่ควรจะมี Night Snow มันจะต้องเป็น อีกตัวหนึ่งและไอเนี้ยก็จะไม่เยอะขนาดนี้ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ติดชื่อ Seven Sea ที่เป็นปั๊มเป็นวิสปลาหมึกหน้าเป็นปลาหมึก แต่มันยังไม่ออกมันอยู่ใน FC นะครับ แล้วก็ Strike มันก็ยังไม่ออก มันก็เลยใส่เป็นเหมือนเดิมอะครับ Guts 2 Night Rose 4ไอตัวของ เนี่ยไอตัว Bandit นะครับ2ไอจัปปี้1จัปปี้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย deck นี้ แล้วก็จะเป็น ตัวของบูฮาฟนะครับ2 Harmonic Messiah 1 trigger ทั้งหมดเป็นดอ9ไปเลยครับ ต้องการมือค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โม่เยอะนะ แต่ต้องการมือเยอะพอสมควรฮิว4วิธีการเล่นครับ ก็ไหลลงมาครับปุ๊บปุ๊บพอไหลลงมาเสร็จปุ๊บพยายามฆ่าไอ้นี่ทิ้งให้ได้ Night Runner คือถามว่าฆ่ายังไง Night Runner ถ้าเป็นไปได้ครับ ลงทับแม่งเลยนะครับ เอามันไปตีหรือมันเอาอะไรก็ได้ หรือจะเอาไปลงทับก็ได้ครับ แต่จริงๆ เรียกได้ว่าก็คงไม่มีใครเอาตัวนี้เผาให้เราหรอกนะครับ นอกจาก bye bye เราทิ้งนั่นแหละ เวลาสมมุติว่าเรา ride ครับไอตัวนี้เป็นตัวที่น่า ride ที่สุดอาจจะ ride ตัวนี้ลงมาก็ได้นะครับ พอ ride ลงมาเสร็จปุ๊บ หรือถ้าเรามี2ใบเนี่ยก็จับ rest การ์ด rest ตัวมันเองเอาการ์ดจาก drop zone ลงมา call อย่างเงี้ย คือยังไงก็ได้ครับ ขอให้แม่งทับให้มันตายตายไปนะครับ พอทับตายปุ๊บนะครับ พอเราขึ้นเกรด2เนี่ย turn หน้ามันจะเข้าสู่ main phase พอดี แล้วก็ใช้ text counter blast 1ครับผมเปิดการ์ดโม่การ์ด4ใบ top deck แล้วก็ call ตัวมันเองลงช่อง rear guard ถ้าสมมุติว่าการ์ดที่ call ไปเจอตัวของไอตัวต้นหนพอดีนะครับ ก็ฆ่า Night Runner ทิ้งซะ แล้วก็ไปชุบต้นหนมาครับ ต้นหนจะค้างสนามนะครับ ต้นหนจะไม่ตายนะ แต่ Night Runner มันจะตาย ต้นหนจะค้างสนาม เสร็จปุ๊บก็ เล่นง่ายๆเลยครับ หลังจากนี้ ก็ลงพวกเกรด2อะไรมาครับโจมตีเพราะยังไงมันถูกชุบด้วยตัวมันเองได้อยู่แล้วแหละ มันไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีแบบอะไรลงไปอย่างเงี้ย ก็ใช้ drop ใช้ text ตัวนี้ drop มือทิ้งก็ได้ แล้วก็ชุบตัวมันเองก็ได้ เกรด3พยายามขึ้นเป็น Night Mist ให้ได้ครับ ทีเนี้ยพอมันขึ้นเป็น Night Mist มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ มันก็จะตีสวนกันไปสวนกันมาปกติเลยนะ ตีสวนไปสวนมาสวนไปสวนมาเสร็จปุ๊บขึ้น stride stride แรกไม่ต้องเอาผีอวนก็ได้ครับ เป็นตัวตี hit search ก็ได้ก็มา search คือจริงๆในช่วงของ stride เนี่ย มันเอาตัวตี hit search มาเล่น combo กับตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราตีตัดเซฟตีตัดเซฟปุ๊บเอาอะไรก็ได้ยิงเกรด2ตีตัดเซฟมี boost อยู่ boost เรายังไม่ได้ใช้อยู่เลยใช่ไหมเอาตัวตี hit search ไว้ตัวหนึ่งแล้วทีเนี้ยเรามีตัวนี้อยู่ใน drop zone ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยพอ Vanguard เราติด seven sea ตีปุ๊บ counter blast 1ไอตัวนี้จะถูกชุบลง rear ไปตัวหนึ่งแล้วก็เมื่อตีฮิตเราก็ชุบอีกตัวหนึ่งมา trigger ได้โยนให้หลังๆหลังๆหมดก็ได้ที่เหลือก็ไปลุมตี van ทำ5 wave ได้นะครับแต่ทีเนี้ย deck มันจะเก่งที่สุดตอนไหนล่ะ deck มันจะเก่งที่สุดตอนที่ เราขึ้น4 dam แล้วฝั่งตรงข้ามอยู่4ซะ5 dam เช่นกัน เราจะทำการ break ride ก่อนครับ break ride ปั้งลงมาเสร็จปุ๊บมันจะชุบ2ตัว ต้องการตัวอะไรก็ชุบขึ้นมาครับทีนี้แล้วมันจะบวกใบละ 5,000 เมื่อจบ turn มันจะตายนะครับนะก็ทำเทคนั้นไปเลย แล้วก็ stride ได้เลยครับ เพราะว่าหลายๆคนเห็นถามว่าพี่ถ้า break ride มา stride text ติดไหม ถ้าเราเป็น text ที่เกิดในตอน stride phase แบบตัวเนี้ยในไอไนมิสที่ stride ทับแล้วเกิดเลยชุบเลย2ใบอย่างเงี้ยติดแต่ถ้าสมมติว่า text แบบดันเลดไดดากอนอย่างเงี้ยเมื่อโจมตี van counter blast 1ทิ้งมือ3ลุกอันนั้นไม่ติด นะครับเราในช่วงกลางเกมถ้าถึงประมาณว่าเรา4 dam เกิน4 dam ฝั่งตรงข้าม4และ5 dam เนี่ยไอตัวเนี้ย มันได้ใช้อยู่แล้วแหละนะครับมันถึงอยู่แล้ว ก็มี dam หงายแล้ว2ใบครับหลังจากที่เราชุบมาแล้ว2ใบนะครับแล้วก็ call อาจจะ call การ์ดจากมือหรืออะไรก็ว่าไปครับอีก2ใบลงมาให้ตีตัดเสร็จตัดเสร็จครับตัว van โจมตีเข้าไปแล้วเราก็ใช้เทคเดิมครับกดไอตัวเนี้ยลง rear มา ตัวหนึ่งได้เหมือนกันหรือว่าเกรด3ก็ได้เกรด2เกรด3ตัวเนี้ยเทคเหมือนกันกดมันลง rear มานะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะกดมาได้อีก2ตัวลง rear มาแล้วก็ตีซึ่งเอาจริงๆอ่ะ บอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ deck ที่ทำแบบทำ wave ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีมันจะเป็นตีซ้ายตีขวาแบบไม่ boost เอา van ตีเอา van ตี van พอตอนเอา van ตี van มันจะชุบซ้ายไอจะชุบ rear ขึ้นมาตัวหนึ่งหรือ2ตัวก็ได้แล้วแต่คืออันเนี้ยมันเป็นที่สถานการณ์เลยครับอาจจะไม่ใช่ไนท์โรสเลยก็ได้อาจจะเป็นไอตัวตี hit search ก็ได้หรือว่าถ้าอยากแก้บอร์ดให้ rear guard มันอยู่ในบอร์ดนานๆอย่างเงี้ยตอน break ride มาเราอาจจะ break ride พวกแบนชี่พวกคิงเซอร์เพนมาและพวกนี้มันจะตายตอน end phase อยู่แล้วแต่บวกพลังค่าเอาพลังมันลงปุ๊บ counter blast 1 call 2ใบการ์ดที่เป็นแบบเกรด2ลงมาเพื่อไว้ intercept ก็ได้เช่นกันครับอันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลยคือ deck มันอยู่ที่การพลิกแพลงสถานการณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับคือหลักๆเนี่ย combo มันยังมาไม่ครบด้วยแหละมันมาเท่าที่เล่นได้นะครับก็จริงๆก็แอบออกรู้สึกแปลกใจที่ว่ามันออกแบบแปลกแต่เข้าใจแหละว่าบล็อก FC เดี๋ยวก็คงตามมานะครับแต่ว่าไทม์ไลน์มันออกปุ๊บมันเป็นอย่างเงี้ยว่า ตัวที่เล่นมันยังไม่ออกนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนช่องเรานะครับผมเพียงเดือนหรือ5บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ฝากร้านแบบชอบวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ